ก็เลือกไว้ทั้งหมด สาม สามสิบเก้า ตัวชี้วัดนะคะ ซึ่งพอเสร็จแล้ว เราก็จะทำตารางภาพรวมให้ ในภาพรวมนั้นจะเป็นจะเป็นว่า ภาพรวมไม่มี ไม่ อันนี้ผิดอันป่ะ อันนี้เป็นภาพรวม อ๋ออ๋อใช่ใช่โอเค ภาพรวมนะคะ ภาพรวมก็คือติดตาม สามสิบเก้า ตัวชี้วัด บรรลุ สามสิบห้า ไม่บรรลุ ห้า นะคะ ก็จะเป็นบรรลุ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ระดับคณะจะจะได้คะแนนเต็มเนาะ ใน เจ็ดจุดหนึ่ง จะได้เต็มแล้ว เพราะว่าถ้าคณะนี้ก็ร้อยละเกิน ของมหาวิทยาลัยได้แค่ร้อยละเจ็ดสิบเจ็ด แต่คณะนี้ over standard ของมหาวิทยาลัยก็จะได้ก็ก็เกินนะคะ ได้ได้ แปดสิบเก้า นะคะ แล้วก็เราก็แยกประเด็นยุทธไว้ให้ด้วย ว่ายุทธศาสตร์ที่หนึ่งท่านไม่บรรลุสอง ยุทธศาสตร์ที่สองท่านได้เต็ม ยุทธศาสตร์ที่สามของคณะนี้ก็คือไม่บรรลุหนึ่งนะคะ แล้วก็ยุทธศาสตร์ที่สี่ได้เต็มนะคะ ซึ่งหายากนะคะ เพราะยุทธศาสตร์ที่สี่เป็นเรื่องของวิจัย ส่วนใหญ่คณะที่ได้เต็มหายากมากเลยนะคะ แล้วก็ยุทธศาสตร์ที่ห้ากับหกส่วนใหญ่จะค่อนข้างได้เต็มนะคะ ยกเว้นว่าไม่มีรางวัลระดับนานาชาติก็จะตกลงไปตัวหนึ่ง ระดับชาติกับนานาชาตินะคะ ก็อันนี้ก็ชัดเจนแล้วก็แสดงออกมาเป็นรูปกราฟนะคะ แสดงออกมาเป็นกราฟ เพราะฉะนั้นทุกปีเราก็จะทำกันแบบนี้นะคะ แต่ท่านต้องส่งให้เราอย่างน้อยหกตัวนะนะคะนะคะ ถ้าเกิดถ้าเกิดทำจดหมายไปอย่าลืมตอบกลับมา คือเวลาทำจดหมายไปบางทีทางคณะจะเริ่มสับสนไง เฮ้ย อันนี้ Action Plan เฮ้ย อันนี้ เค พี ไอ เฮ้ย อันนี้อะไร จะงงนะคะ แต่ตอนนี้ไม่งงแล้วนะคะ มีสามแบบนะคะ